เสียงนี้ที่ซ่อนอยู่ในภาษาอังกฤษ Hi everyone, this is Guy. In this episode, I'm going to tell you a secret. วันนี้กีมีความลับมาบอกค่ะ <laughs> เป็นความลับของเสียงที่อยู่ในภาษาอังกฤษนะคะ หลายคนเนี่ยไม่รู้ว่ามีเสียงนี้ซ่อนอยู่ในภาษาอังกฤษนะคะ เช่นคำนี้เลย อือหือคำว่า measure measure หรือคำนี้ asia asia หรือคำนี้ไม่ใช่ genre นะคะ genre genre สังเกตไหมคะ สามตัวนี้มีเสียงที่เหมือนกันอยู่ คือเสียง j j j ฟังดีๆนะคะ j นั่นคือเสียงคล้ายๆอะไร S H แต่เป็นแบบ voiced หรือว่าเสียงสั่นที่ลำคอนั่นเองนะคะ เราจะใช้เสียงเนี่ยหรือว่าปากเนาะ การออกเสียงเนี่ยจะเหมือน S H นะคะ sh sh ตัวนี้จะไม่สั่นเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นตัว j ตัวนี้จะสั่นนะคะ และหน้าตา I P A จะเป็นแบบนี้นะคะ บางคนก็จะรู้สึกว่ามันเหมือนเลขสามที่หางยาวๆใช่ไหม หรือบางคนนะก็จะรู้สึกว่าเหมือนตัว Z ที่หางยาวนะคะ สำหรับกีเนี่ยเรียนมาตั้งแต่เด็กๆจะรู้สึกเหมือนตัว Z ที่หางยาวนะคะ ตัวนี้จะออกเสียง J เหมือน S H แต่ว่าเป็นเสียงสั่นที่ลำคอค่ะ ทุกคนลองฝึกได้นะคะ measure asia genre television คำว่า j ในที่นี้นะคะ ออกเสียงสระเอะด้วยนะ ไม่ใช่ชั่นชั่นนะคะ ไม่ใช่สระอะนอหนูนะคะ แต่เป็นสระเอะนอหนูนะคะ television television เสียงสั่นค่ะ หรือแม้แต่คำนี้ค่ะ usually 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 usual usual or pleasure pleasure เสียงสั่นนะคะ pleasure หรือ beige beige เสียงสั่นตอนท้ายนะคะ เป็น S H เสียงสั่น beige beige หรือแม้แต่คำนี้ค่ะ equation equation หรือตัวนี้ regime ใช่ค่ะ ตัว G นะคะ ตัวนี้ไม่ได้ออกเสียง G J J ไม่ใช่นะคะ ออกเสียง J J นะคะ ออกเสียงว่า regime regime yes แปลกไหมมันซ่อนอยู่ เออ และตัวสุดท้ายตรงนี้นะคะคือ seizure seizure ดังนั้นเสียงนี้เป็นเสียงลับที่ซ่อนอยู่หลายหลายตัวเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว S เช่นคำว่า measure ตัว G เช่นคำว่า regime ตัว Z เช่นคำว่า seizure และตัว T เช่นคำว่า equation ใช่แล้วค่ะ มันสามารถเป็นอักษรใดๆในการเขียนได้นะคะ แต่ว่าเสียงมันเนี่ยจะเป็นเสียงเดียวกันก็คือเสียง เอส เอช ที่เป็นเสียงสั่นหรือว่า voiced นั่นเองค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างเท่านั้นนะคะของอักษร ไอ พี เอ ที่ทำให้มีประโยชน์ในการออกเสียงค่ะทุกคน pronunciation เราจะดีขึ้นนะคะ ถ้าเรารู้จักเกี่ยวกับอักษร ไอ พี เอ หรือว่า International Phonetic Alphabet ตอนนี้ค่ะทุกคนกีก็เปิดคอร์ส ไอ พี เอ แล้วเรียบร้อยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากจะรู้ทั้งหมดทั้งสระและพยัญชนะนะคะ ทั้งตัวที่มองเห็นด้วยตาและตัวที่ซ่อนอยู่เหมือนกับตัวนี้ที่กียกตัวอย่างเนาะ ก็สามารถที่จะสมัครลงคอร์สนี้ได้นะคะ กีจะพูดถึงทุกตัวในตารางของ ไอ พี เอ ที่ขึ้นมาให้แบบนี้นะคะ คอร์สนี้ก็จะเน้นเรื่องการออกเสียงเนาะ แล้วก็การอ่านนะคะ อ่าน ไอ พี เอ เพื่อเราจะไปเปิด dictionary อย่างเช่นอังกฤษอังกฤษอย่างเงี้ย เราก็จะรู้ว่า อ๋อ ตัวนี้แทนเสียงนี้ แล้วเราก็จะสามารถออกเสียงได้เป๊ะขึ้นค่ะ คอร์ส ไอ พี เอ อักษรสากลช่วยออกเสียงให้เป๊ะนะคะ ตอนนี้กำลังมีโปรโมชั่นนะคะ ก่อนที่จะเริ่มเปิดเทอมนั่นเองนะคะ วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้นะคะ ราคาเต็มเนี่ยจริงๆอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย บาทเนาะ แต่ว่าช่วงโปรถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ราคา สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ใครสนใจนะคะ ทักมาได้เลย ถ้าคุณดูอยู่ใน YouTube คุณก็กด LINE Official เป็นลิงก์ที่แปะไว้ให้ใน description box นะคะ แล้วก็ถ้าดูใน Facebook กับ Instagram ก็ทักแชทมาได้เลยค่ะ So that's it for this video. Thanks so much for joining, for watching. I will see you again next time. Bye.